สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเคราครัวเฮ้ กลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ยังเป็นเมนู เห็ด เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า ด้วยความที่ อย่างในคลิปที่แล้วบอกไปว่าเห็ดที่เราซื้อมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะคือใน ในช่วงที่เขาปิดตลาดกันอะคือผมก็ต้องไปซื้อของในในแมคโครใช่ไหมแล้ว เขาก็เหมือนแบบว่ามันเป็นขายยกแพ็คอะผมก็ต้องซื้อเห็ดมาแบบมาเป็นถุงใหญ่ๆอะแล้วทีเนี้ยพอมันทำไม่หมดอะ แล้วยังไงอะ เรากินไม่หมดก็ต้องเอามาทำที่เหลือต่อก็คือแบบว่าก็คือเสียดายใช่ไหม อ่าแล้วก็วันนี้เมนูที่จะทำก็คือเป็นเห็ดผัดไข่นะครับผมก็วันนี้อยากกินอะไรที่แบบมัน ค่อนข้างที่จะจืดๆหน่อยก็เลย เป็นเมนูที่แบบว่าไม่ต้องใส่พริกไม่ต้องใส่อะไร แต่ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่จะไปเข้าเรื่องเมนูกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมให้ยอดมันขึ้นไวๆตอนนี้ก็ตั้งใจทำมา ก็ สามสี่ เดือนแรกก็ยังไม่ถึง คนซับก็ยังไม่ถึงร้อยสักที มายังไงก็ขอกำลังใจด้วยการกดกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมาเรามาเข้าเรื่องเมนูกันเลยดีกว่าวันนี้วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นเห็ดนะครับผมแล้วก็จะมีไข่ อ่ามีไข่ไก่ อันนี้ผมใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับแต่ว่า ไข่ไก่เนี่ยที่ผมต้องเอาตอกใส่ถ้วยไว้เพราะว่า บางทีเนี่ยเรา เก็บไข่ไว้ในตู้เย็นนานๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียได้หรือว่าอะไรได้เราก็ต้องมาตอกเช็คดูก่อนว่าไข่อันนั้นน่ะยังยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเสียหรือยังครับผมต่อไปก็จะมี เหมือนเดิมครับ น้ำมันหอยอันนี้น้ำมันเอาไว้เจียวกระเทียมนะฮะผมแล้วก็มีซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะครับผมแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็จะมี จะมีน้ำเปล่านิดหน่อยแต่ว่าไอ้น้ำเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นน้ำสต๊อกอ่ะจะดีมากเลยครับผมเพราะว่ามันจะช่วยการเพิ่มรสชาติเข้าไปนะฮะ มาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าอย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดเตาก่อน โอเคนี่เดี๋ยวผมใช้ไฟแรงสุดเลย แล้วก็ ผมจะเทน้ำมันลงไปหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นน้ำมัน รำข้าวนะครับผมน้ำมันนี่ที่ผม คือน้ำมันเนี่ยเอาไว้ เอาไว้เจียวกระเทียมนะครับผมครับผมก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมใช้กระทะของ TITAN นะครับผมเป็นกระทะเคลือบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวผมจะใส่กระเทียมลงไปก่อนเอากระเทียมลงไปเจียวก่อน ผมก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วเอาไปเจียว ครับผมพอใส่ กระเทียมลงไปแล้วพอมีเริ่มมีกลิ่นแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผมใส่ ผมใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดออรินจิครั้งนี้ผมผมก็จะ ที่มันมามาเป็นต้นนะผมก็จะจะผ่ากลางก่อนพอผ่ากลางแล้วก็จะ จะหั่นแบบฉลับนะครับผมเป็นฉลับ ฉลับเฉียงเฉียงให้มันเป็นชิ้นนะครับผมนี่ชิ้นประมาณนี้ครึ่งวงกลม นี่นะฮะผมเดี๋ยวผมจะใส่น้ำลงไปหน่อยเพื่อให้ ความร้อนมันเข้าถึงเห็ดได้ง่ายขึ้นนะฮะ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็น น้ำสต๊อกเนี่ยจะดีมากเลย มันจะทำให้มันจะช่วยให้ รสชาติของอาหารดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ทำน้ำสต๊อกไว้เลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะครับ ถ้า ถ้ารู้สึกว่าเห็ดมันเริ่มสุกแล้วเนี่ยเราค่อยใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเพิ่มนะฮะ ครับผมแล้วตอนเนี้ยพอเห็ดได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะ เริ่มปรุงนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้อยากได้รสที่มัน ค่อนข้างที่จะหวานหรือว่าเข้มข้นอะไรผมก็จะใส่น้ำตาลไป ประมาณครึ่งช้อนฮะ ครึ่งช้อนชานะครับ ต่อไปนะครับผมจะใส่ เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะฮะ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็เพราะว่าเราจะใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มไปด้วยเพิ่มกลิ่นลงไปนะฮะ คืออันเนี้ยถ้าเกิดใครชอบรสชาติแบบไหนเราก็ใส่อันนั้นเน้นรสชาตินั้นเข้าไปนะครับผมเพราะว่าความอร่อยของแต่ละคนหรือความอยากกินของแต่ละคนในมื้อนั้นเนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอย่างของผมเนี่ยที่ว่าใส่ อ่าเป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนิดนึงแล้วก็ เป็นซีอิ๊วขาวนิดนึงเนี่ยเพราะว่า สองอย่างเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะให้รสชาติที่ ออกมาเค็ม เราก็จะใส่น้ำมันหอยเพิ่มนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับผม อันนี้น้ำมันหอยก็จะให้เป็น เค็มๆหวานๆเหมือนกันนะครับผม นี่ครับผมพอเสร็จแล้วผมจะใส่ ไข่เป็นอย่างสุดท้ายนะครับผมนี่ไข่ใส่ลงไปเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงใส่ไข่เป็นอย่างสุดท้ายคือ สำหรับผมนะฮะผมอยากให้ ตัวตัวรสชาติเนี่ย เข้าไปอยู่ในเห็ดก่อน พอรสชาติมันเข้าไปอยู่ในเห็ดเนี่ยแล้วเราใส่ไข่ทีหลังเนี่ยเพื่อที่จะให้ไข่อ่ะเคลือบตัวเห็ดอีกทีนึง แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะใส่ไข่ไปก่อนหรือว่า จะปรุงทีหลังก็ได้นะครับผมอันนี้ ไม่ตายตัวนะครับผมแล้วแต่คนอยากจะ แล้วแต่ละคนอยากจะทำนะครับผม บางคนเนี่ยอาจจะ อาจจะผัดไข่ก่อน แล้วก็มา มาคลุกกับเห็ดทีหลังนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อย อืมใช้ได้ละ โอเคมาผมปิดกระทะเลยใช้ได้แล้วครับผมอันนี้รสชาติสำหรับผมสำหรับวันนี้เลย โอเคครับผมนะผมก็จะเทใส่จานแล้วนะครับ โอเคนี่ครับผมก็จัดจานนิดนึงแต่ว่าวันนี้ไม่มีอะไรมาตัดสีให้แบบดูเขียวๆเลยพอดีว่าทุกอย่างของผมหมดแล้ว นี่ครับผม ครับผมนี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับ เห็ดผัดไข่นะครับผมเป็นรสชาติที่เราอยากกินเพราะว่า ด้วยความที่เราทำกินเองที่บ้านเนี่ยเราอยากจะกินอะไรเราก็ใส่อะไรลงไปในนั้นเราอยากกินเปรี้ยวแล้วก็เน้นเปรี้ยวเราอยากกินหวานเราก็ใส่น้ำตาลเยอะเข้าเยอะเข้าไปหน่อยเราอยากแบบชอบเค็มๆแล้วก็ใส่แบบ ซีอิ๊วขาวหรือไม่ก็ไอซอสปรุงรสฝาเขียวเพิ่มเข้าไป แต่ว่าอย่างผมเนี่ยวันนี้ไม่ไม่อยากกินเค็มมาก ก็เลยใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็ ก็จะมีรสชาติหวานของของตัวไข่อยู่แล้วนะครับผม ครับผมก็วันนี้ก็จบไปกับเมนูเห็ดผัดไข่นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำออกมาเนี่ยผมตั้งใจทำมากคือแบบ sub เถอะครับ sub เถอะครับ sub เถอะครับผมตั้งใจมากๆจริงๆโอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าว่า ผมจะทำอะไรผมจะทำเมนูไหนแล้วก็อย่าลืมนะครับผม search หาเมนูอาหารใน YouTube ว่าเคราครัวนะครับผมก็จะขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมาที่ผมเอามาทำให้ทุกคนดูนะครับผมยังไงวันนี้ก็ ลาไปก่อนกับเมนูนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ยูฮู